อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ สื่อดังคอนเฟิร์มลิเวอร์พูลขึ้นเต็งหนึ่งคว้ามิดฟิลด์ไบรตันร่วมทัพ มีรายงานข่าวล่าสุดว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกลายเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวอีฟบิซูมากองกลางจากสโมสรไบรตันมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้สื่อชื่อดังอย่าง Daily Mail ระบุว่าลิเวอร์พูลซึ่งให้ความสนใจในตัวของห้องเครื่องของทีมเจ้านกนางนวลต้องเจอกับคู่แข่งอย่างอาร์เซนอลที่เล็งนักเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์ด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวระดับ tier หนึ่งของเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะระบุว่าตอนนี้กลายเป็นลิเวอร์พูลเพียงแค่ทีมเดียวที่มีโอกาสจะได้บิสซูมาไปร่วมทัพเนื่องจากทางด้านของเดอะกันเนอร์นั้นได้หันเหความสนใจไปยังผู้เล่นรายอื่นในตลาดแล้ว สำหรับเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลนั้นกำลังอยู่ในช่วงมองหากองกลางคนใหม่ที่จะเข้ามาเสียบแทนที่ตำแหน่งของจอร์จินิโอ เวนาดุมที่มีข่าวว่าเตรียมจะย้ายไปซบบาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่ของศึกลาลิก้าสเปนในเร็ววันนี้ซึ่งพวกเขาตกเป็นข่าวกับกองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีของไบรตันเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา นอกจากนี้มีรายงานข่าวเพิ่มเติมอีกด้วยว่าแกรมพอตเตอร์ผู้จัดการทีมของไบรตันนั้นได้ออกมายอมรับว่าเขาอาจจะไม่สามารถรั้งตัวผู้เล่นรายนี้เอาไว้กับทีมได้อีกต่อไป แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทางสโมสรและตัวนักเตะเองในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ซึ่งคาดว่าบิสซูมานั้นจะมีค่าตัวราวๆ สี่สิบ ล้านปอนด์ หงส์จะเซ็นไหมเลสเตอร์ซิตี้สนซิลคาบักร่วมทัพ แพทริกแบเกอร์หัวหน้ากองข่าวของสปอร์ตวันสื่อในประเทศเยอรมนีระบุว่าเลสเตอร์ซิตี้นั้นแอบเหลโอซานคาบักปราการหลังของชาลเก้ที่ลิเวอร์พูลยืมตัวมาใช้งานอยู่โดยที่ทีมราชันสีน้ำเงินเองก็พร้อมจะโละเขาเป็นการด่วนด้วยเช่นกัน เลสเตอร์ซิตี้สโมสรชั้นนำของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ความสนใจที่จะคว้าตัวโอซานคาบักปราการหลังของชาลเก้ศูนย์สี่ไปร่วมทัพ ตามการเปิดเผยของแพทริกแบเกอร์บรรณาธิการข่าวของสปอร์ตวันสื่อกีฬาของประเทศเยอรมนี สำหรับโอซานคาบักนั้นเจ้าตัวย้ายจากชาลเก้ศูนย์สี่มาเล่นให้กับลิเวอร์พูลด้วยสัญญายืมตัวในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบที่สองของฤดูกาลล่าสุด โดยที่จริงแล้วหงแดงนั้นมีออปชั่นที่จะซื้อขาดเขาได้โดยราคาเพียงแค่ สิบแปด ล้านปอนด์แต่ตามกระแสข่าวในตอนนี้มันเทไปในทิศทางที่ว่าลิเวอร์พูลนั้นจะตัดสินใจไม่ใช้ออปชั่นดังกล่าวและจะหันไปทุ่มเงินเพื่อคว้าตัวอิบราฮิมาโกนาเต้แนวรับของอาเบไลซิกมาร่วมทัพแทน ทั้งนี้ทางด้านของแบเกอร์ได้เสริมด้วยว่า ทางด้านของชาลเก้เองก็พร้อมที่จะโละคาบักออกจากทีมอย่างรวดเร็วแน่นอน เพราะว่าพวกเขาต้องการเงินมาพยุงสโมสร ภายหลังจากที่พวกเขาเพิ่งจะตกชั้น จากศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีมาหมาดๆ อย่างไรก็ตามทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้เอง ก็ต้องแข่งขันกับทางด้านของอาร์เบไลป์ซิกที่ให้ความสนใจในตัวของโอซานคาบักด้วยเช่นกัน สื่อเผยลิเวอร์พูลพร้อมขายดีวอกโอริกี้ซัมเมอร์นี้ สื่อต่างประเทศได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลทีมดังจากเกาะอังกฤษนั้น พร้อมที่จะขายดีวอกโอริกี้กองหน้าชาวเบลเยียมของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าผิดหวังในฤดูกาลล่าสุด ดีวอกโอริกี้ดาวยิงในวัย ยี่สิบหก ปี ลงเล่นให้กับทัพหงส์แดงรวมทุกรายการไปแล้ว สิบเจ็ด นัดในฤดูกาลนี้ และทำไปได้เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้น ในฤดูกาลที่แสนจะยากลำบากของลิเวอร์พูล โดยโอริกี้ได้รับโอกาสในการลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ สาม นาที จากการแข่งขัน สิบหก นัดหลังสุดของทีม โดยเจอร์เก้นคล็อปกุนซือใหญ่ เลือกที่จะใช้ผู้เล่นรายอื่นลงทำหน้าที่แทนในตำแหน่งสามประสานในแดนหน้า ทำให้ความสำคัญในฐานะซุปเปอร์ซับของเขากับทีมลดลงไปเป็นอย่างมาก โดยสถานการณ์ปัจจุบัน ดีวอกโอริกี้ยังเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์อีกถึง สาม ปี แต่ตามรายงานของ โก ดอท คอม ระบุว่าเจ้าตัวเป็นหนึ่งในรายชื่อ ที่ลิเวอร์พูลพร้อมที่จะขายออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยสำหรับผลงานของดีวอกโอริกี้กับลิเวอร์พูล นับตั้งแต่ที่ตัวเขาย้ายจากลิวมาอยู่กับแอนฟิลด์ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นั้น เจ้าตัวลงสนามรวมทุกรายการไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นัด ยิงไปได้ สามสิบห้า ประตูและทำไป สิบสี่ แอสซิสต์ จอห์น อัลดิดออกโรงเชียร์หงส์รีบจับนาธาเนียล ฟิลิปต่อสัญญาฉบับใหม่เพื่อตอบแทนผลงาน จอห์น อัลดิดตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลออกมาแสดงความคิดเห็นว่านาธาเนียล ฟิลิปเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบสี่ ปีของทัพหงส์แดงนั้น ควรจะได้รับรางวัลตอบแทนจากผลงานในฤดูกาลนี้ ด้วยการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีม นาธาเนียล ฟิลิปนั้นกลายเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักของหงส์แดงในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้ หลังจากที่เซนเตอร์แบ็กแกนหลักของพวกเขาทยอยกันได้รับบาดเจ็บยาว และเจ้าตัวก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนสามารถพาทีมจบในอันดับที่ สาม ของตารางคะแนน และคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองได้สำเร็จ โดยล่าสุดทางด้านของจอห์น อัลดิดมองว่าจากผลงานที่นาธาเนียล ฟิลิปทำให้กับทีมนั้น เจ้าตัวควรที่จะได้รับค่าตอบแทนเป็นสัญญาฉบับใหม่ โดยตอนนี้สัญญาฉบับปัจจุบันของเขานั้นกำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบ สาม ผมคิดว่าฟิลิปควรจะได้รับสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลนะ เขารู้ตัวดีว่าเขาอาจจะไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมมากนัก แต่ก็จะมีเวลาได้เล่นเกมที่ดีแน่นอน และเขาก็สมควรที่จะได้รับมัน ใครจะไปรู้ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา แต่ในตอนนี้เขายอดเยี่ยมมากๆ ถ้าหากเป็นในฤดูกาลปกติ สิ่งนี้มันจะไม่เกิดขึ้นสำหรับเขาแน่นอน ในสองเกมแรกที่เขาทำผิดพลาด หนึ่งถึงสอง ครั้ง โดยปกติแล้วคุณจะไม่ได้รับโอกาสเป็นครั้งที่สอง แต่เป็นเพราะว่าผู้จัดการทีมไม่มีตัวเลือกอื่นนอกจากเขา เขาจึงเริ่มดีขึ้นและดีขึ้นเรื่อยๆ เขาเป็นคนที่เล่นในกรอบเขตโทษได้ดี ลูกโหม่งของเขาแทบจะไม่เคยพลาด คุณสามารถที่จะเลือกวางเขาให้เคียงข้างเวอร์จิลฟานไดได้หลายต่อหลายเกม ซึ่งมันจะยอดเยี่ยมไปเลย และผมเองก็จะยินดีกับเขาด้วย จอห์น อัลดิตตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ไม่มีพลิกโผไวนาดุมตกลงซบบาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้ว ฟราบิซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดัง คอนเฟิร์มว่าจอร์จินิโย ไวนาดุม มิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลนั้น ตอบตกลงที่จะย้ายซบบาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้ว โดยคาดว่าจะมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ จอร์จินิโย ไวนาดุมกองกลางชาวดัตช์ของลิเวอร์พูลตอบตกลงด้วยวาจาที่จะย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนายอดสโมสรลูกหนังในศึกลาลิก้าสเปนเรียบร้อย ตามรายงานจากฟราบิซิโอ โรมาโน นักข่าวชื่อดังแห่งวงการลูกหนัง ไวนาดุมนั้นกำลังจะหมดสัญญากับหงส์แดงในช่วงซัมเมอร์นี้ และคาดว่าบาร์เซโลนาเป็นสโมสรเดียวที่เจ้าตัวอยากจะย้ายไปร่วมก๊วน ถึงแม้ว่าจะได้รับความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิกและปารีสแซงต์แชร์กแมงเช่นกัน ซึ่งล่าสุดโรมาโน่ได้คอนเฟิร์มว่าดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์ในวัย สามสิบ ปี ตอบตกลงที่จะย้ายซบบาร์เซโลนาเรียบร้อย และน่าจะมีการเซ็นสัญญา สาม ปีในเร็วๆนี้ ผมคอนเฟิร์มได้เลยว่าไวนาดุมกำลังจะย้ายไปเล่นที่บาร์เซโลนา ทั้งสองฝ่ายได้บรรลุข้อตกลงทางวาจาเรียบร้อย ไวนาดุมจะย้ายไปบาร์เซโลนาด้วยสัญญาถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งคาดว่าเขาจะมีการเซ็นสัญญาในอีกไม่กี่วันข้างหน้า โดยตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการเจรจา เพื่อต่อรองขอลดค่าจ้างของไวนาดุม โรมาโน่อัปเดตสถานการณ์ของไวนาดุมลงในทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขา ช่องของเราก็ขอแสดงความยินดีกับไวนาดุม ที่จะได้ย้ายไปเล่นกับบาร์เซโลนาสโมสรที่เขาตั้งใจเอาไว้นะครับ แล้วแฟนลิเวอร์พูลอยากจะได้กองกลางรายไหนเข้ามาแทนที่ของไวนาดุมในทีมของเรา อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ